จบข่าวรับชมเส้นทางบันเทิงและต่อด้วยละครลมพัดผ่านดาวและภาพยนตร์เกาหลีชุด Good Doctor คู่ซี้ผีคุณหมอเป็นรายการต่อไปนะคะ พุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้ นารัฐกามสากเรยะอัตถังไม่พึงทำประโยชน์แก่ผู้มุ่งทำความพินาศในปิดท้ายข่าววันนี้นะคะ วิ่งสี่คูณร้อยเมตรชายรอบคัดเลือกทีมชาติไทยคว้าอันดับสี่ของกลุ่มสถิติ สามสิบเก้าจุดห้าเจ็ด วินาทีผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศ วันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เวลา ยี่สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีตามเวลาในประเทศไทยนะคะ รวมเชียร์ทัพนักกีฬากรีฑาทีมชาติไทยการแข่งขันกีฬาเอเชียนเกม สองพันยี่สิบสาม ครั้งที่ สิบเก้า ณ เมืองหานโจว สาธารณรัฐประชาชนจีน ระหว่างวันที่ สิบเก้า กันยายน สี่ ตุลาคมนี้ รายการในภาพนี้ สวัสดีค่ะ